โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV อีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมมีกิจกรรมที่นะครับผมก็เป็น skin ปืนนะครับผมหลายๆคนที่ บางคนไม่มี skin ปืนแล้วครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะทุกคนว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าถ้าผมมันจะมาในแบบไหนแล้วผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนจะไปดูนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะผมไปเดี๋ยวเราไปดู อะไรดีกว่าครับทุกคนนะว่ามันมีอะไรบ้างครับวันนี้ โอเคครับผมก็สำหรับนี่ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเป็น skin SCAR นะผมเจ้าแจ็คกี้นะผมและท่าเต้นแจ็คกี้นะครับทุกคนนะครับก็อัตรายิงนะผมบวก2นะผมความแม่นยำบวก1นะครับผมความ ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม1นะครับ ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับทุกคน นี่ฮะ โอเคผมก็พอเข้ามาในนี้นะผมก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคน ก็ skin SCAR นะผมจะเป็นอายิงบวก2นะผมแม่นยำบวก1แต่ว่าลดความเร็วเคลื่อนที่นะผม ถ้าลดความเร็วเคลื่อนที่นะผมยังไงมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ถือปืนวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนก็สุ่ม1ครั้งนะผมจะเป็น15เพชรนะทุกคนสุ่ม10ครั้งนะผมครั้งแรกจะลด 50% ก็จะเหลือ75เพชรนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะทุกคน นี่ฮะนี่อย่างตึงนะทุกคน เอ๊ะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ โอเค นี่ฮะก็ถือ อยู่ในนี้ครับผมจะมี เอฟเฟกต์ปะทะแล้วผมอัปเกรดสถานะ เดี๋ยวนะ มันเป็นส เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ มันเป็นปืนอัพหรอ เดี๋ยวนะ มันเป็นปืนอัพหรอ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มันเป็นปืนอัพหรอเนี่ยใช่หรอ สกา มันก็ไม่มีนี่ อ่ะ ไม่มีนี่ทุกคน เฮ้ยแต่มันไม่มีนี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย จริงดิ เนี่ย มีเอฟเฟกต์ปะทะนะทุกคนแล้วก็อัปเกรดสถานะนะครับแถบชื่อสังหารนะผมแล้วก็แสดงในล็อบบี้ได้ด้วยนะทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องดิจริงดิ คือ ไม่ใช่ปืน7นะทุกคนแต่ว่า มีเอฟเฟกต์เหมือนปืน7อ้าว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนนะก่อนอื่นแล้วผมมีอะไรแลกได้บ้างนะทุกคนก็มันมีการันตีนะสำหรับไอ้ skin ปืนนี้นะทุกคน ก็นี่ครับผมก็จะเป็น skin SCAR นะครับผมอันนี้ SCAR มีเอฟเฟกต์นะครับผมมากมายเลย200โทเค็นนะครับผม แล้วก็นี่เป็นท่าเต้นนะครับ100โทเค็นครับแล้วก็ skin ปืนอันนี้นะผมจะเป็นความเร็ว reload +1นะครับ damage +1นะครับผมลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วนี้จะเป็นกล่องนะครับผมกล่อง ก็นะครับลองมาดูกันนะครับ ก็พี่ต้องการนะผม2อันนี้นะผมก็เป็น300นะครับ300โทเค็นเนาะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปจัดกันนะทุกคนนะก่อนอื่นนะผมตอนนี้พี่มีทั้งหมดเท่าไหร่6,000นะครับผม184เพชรนะครับ ทุกคนโอเค ไปครับผมมาดูนะ300โทเค็นครับผม หรืออาจจะได้ก่อนก็ได้นะทุกคน ขอให้ได้ก่อนเถอะนะ ไปจังหวะนี้ฮะ สองอันวะ สองอันวะ ยังไงครับ โอ้โห อันเดียวออกรัวๆเลยนะทุกคน โอ้โห5อันออกเฮ้ยได้อยู่5อันนะครับผม6อัน7 8 9นะครับแล้วก็13อันนะทุกคน เฮ้ยได้อยู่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 ทุกคน ไปฮะไปยาวๆเลยครับทุกคนฮะ ปึ้ง โอเค ไปกันยาวๆนะครับทุกคน แต่หนวกหูไอ้เสียงอันเนี้ย หนวกหูมากนะทุกคน เทได้5อันนะผมอันหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้มี26อันนะทุกคนโอเค จัดต่อเลยครับผม ไปอีก10ครับผม พี่จะไม่สุ่มทีละครั้งนะผมพี่จะสุ่มที10 10 10 10ไปเลยนะ2อันออกว่ะเฮ้ยออก10อัน เจ็ด เอาว่ะยาวๆไปนะทุกคน เลย มาแล้วครับ อีก46แล้วทุกคน นะฮะกดเลยครับแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยทุกคนได้อาถาวรนี่ เอาว่า เอาเรื่อง ไปครับพี่ต้องการ300อันนะทุกคน โอเค กดไปเลยอุ้ยออก10ทุกคน เนี่ยก็ถือว่าไม่เกลือนะ ไป กดไปเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาก็เสียเวลานะทุกคน ออกรอบนี้เกลือว่ะ เกลือว่ะรอบนี้เกลือว่ะ เกลือว่ะ โอ้ย กดได้กดดีครับผม ไป โอ้โห มาครับ188แล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับ ก็แลกได้แล้ว1อันนะผมแล้วก็ ไปครับ ปึ้ง โอเค200อันแล้วนะทุกคน200อัน225อันแล้วทุกคน มาฮะ มาดูนะพี่จะได้ พี่จะต้องการันตีหรือเปล่า ดูแล้วน่าจะต้องการันตีว่ะทุกคน269แล้วทุกคน ปึ้ง280แล้วทุกคน โอเคสะ352อัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยรอบนี้ พี่รอบนี้มา50เจ็ดเค รอบนี้ออก50แล้วทุกคน โอ้โห โอเคครับเราไปเหมาตู้กันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ มาทุกคน ก็แรกเลยแล้วกันเนาะนี่ฮะ แรกเลยปึ้ง โอเคครับผมก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับ skin SCAR Monster Attack นะทุกคนนะ skin เจ้าแจ็คกี้นะครับผมนี่เป็นไง อย่างตึงเนี่ยทุกคน เนี่ยโอเค รับมาเลยครับผม แล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเป็น ท่าเต้นครับแลกไปสิครับรออะไร วันนี้นี่ท่าเต้น เชด อย่างตึง โอเคเป็นด้านล่างสีแดงนะทุกคน นะครับโอเค ก็อันนี้ก็ได้มานะครับผมหมดตู้นะครับ อันนี้มีหรือยังน่าจะยังไม่มีถ้ามีมันก็ขึ้นแล้วอ่ะแลกไปเลยครับ เหลือครับผมเหลือฮะ อันนี้เราก็แลกไปครับ5อัน5อันไปครับ25อัน เปิดได้อะไร เดี๋ยวนะ ได้แหวนแต่งงานว่ะ เชดเย่ จะไปแต่งกับใครก่อนนะฮะ มีผู้แต่งงานแล้วเนาะแต่ว่า เก็บไว้นะผมเพื่อแต่ง เพื่อหย่าแล้วก็แต่งใหม่
Bounce to my beat.
โอเคครับผมนี่ฮะก็หมดไปเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
Bounce to my beat.
ไอ้นี่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใน โอเคเราไปใส่กันก่อนเลยนะทุกคน ไปทุกคน นี่ฮะ นี่ยังไง นี่อย่างตึงอย่างตึงอย่างตึงแบบนี้ล่ะ
Bounce to my beat.
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยว เราไปอันนี้เป็นท่าเต้นนะเดี๋ยวท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้นอยู่ไหน
Bounce to my beat.
ท่าเต้น นี่ครับท่าเต้นอยู่นี่ครับ โอเคไปใส่ในไหนอะไรอันนี้ละกัน นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่าทุกคน มันต้องไปยิงกับคนอื่นไงทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน ไม่ตัดด้วยนะครับยาวๆเรียวๆไปเลยนะครับ โอเคครับผมมาแล้วฮะในนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเราลองไปยิงกันดูนะทุกคน มันมีเอฟเฟกต์สังหารด้วยอ่ะ ปึ๊บ นี่ครับ ไหนอะ แบบชื่อสังหารไหนอะ ไหนอะไม่เห็นมีแถบจงแถบชื่อสังหารทุกคน หรือยังไง ปากกาไม่เห็นมีแถบชื่อเลยทุกคน อันนี้มันบั๊กหรือเปล่าทุกคน เอฟเฟกต์ปะทะมันบั๊กหรือเปล่าทุกคน ไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่น่าใช่แล้วอันนี้ นะครับ ก็ skin ลั่นสองนะทุกคนก็ถามว่ามันดีไหม มันดีนะทุกคนอ๋อนี่ไงเอฟเฟกต์ปะทะครับทุกคน นี่เอฟเฟกต์ปะทะ มีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับนี่ฮะ นี่ เอฟเฟกต์ปะทะนะครับผม เอฟเฟกต์ปะทะครับทุกคนนะ ยิงตัว30นะครับ ยิงหัว165ครับผม22ครับ ประมาณนี้นะทุกคน นี่ครับ นี่ แล้วก็จะมีท่าเต้นนะครับท่าเต้นก็จะเป็นท่านี้ครับนี่ ท่าเหยาะเหยาะเหยาะแล้วก็หมุนครับผมแล้วก็กระโดดปึ้ง นี่ฮะ เท่จริงเท่จริงทุกคนเท่จริงแล้วมันเต้นกับเพื่อนได้ไง แค่นั้นแหละนะทุกคน ตามนั้นนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ก็พี่หมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวยังไม่ได้ไอ้นี่ให้ดูเลยนะทุกคน <laughs> หมดไปทั้งสิ้นนะครับผมตอนนี้นะเหลือ3259นะครับ หมดไป2,925เพชรนะทุกคนเหมาตู้นะครับ
Bounce to my beat. Bounce to my beat.
เหมาตู้ครับ นะครับ แค่นั้นนะครับ หมดแจดหมดแจดทุกคน นี่ฮะอันนี้ที่ใช้อยู่เนาะอัตราการยิง อันนี้ความเร็ว reload ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ skin ซากา เนี่ยมันไม่มีจะแตกมันมีแค่ อันนี้เอฟเฟกต์ปะทะแล้วผมอัปเกรดสถานะเนาะ มันมีอัปเกรดสถานะด้วยอ๋อมันเอาไปใช้กับสกาเหรอ นี่ไงครับแถบชื่อสังหาร แล้วก็แสดงในล็อบบี้นะครับ ไหนเราลองไปดูซิ กับ skin มันเอาไปใช้กับ skin สกาได้เหรอ อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ไปดูรีวิวด้วยนะครับ ไม่ได้ไปดูด้วยนะครับ ที่ไม่มี โอเคมาแล้วกันนะทุกคน <laughs> อ่ะ เราไปเปลี่ยนทำไมครับเนี่ย โอเค จะถือโชว์แล้วกันนะทุกคนว่ามีอะไรเงี้ยทุกคนโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เจอกันครับผมหมด2925ครับผม หมดตู้ครับ โอเคครับผมเจอกันครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ